สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ รายการ วาไรตี้ยามเช้าดูสบายๆกันได้ทั้งครอบครัวกับหลากหลายเนื้อหาสาระนะคะ และทุกวันอังคารเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของพลังงาน รณรงค์ลดโลกร้อนอยู่อย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันค่ะสำหรับวันนี้พิเศษให้คอการ์ตูนโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนร่วมกับนิตยสารอเดย์เพิ่งจะจัดงานแถลงข่าว เปิดตัวแล้วก็รับสมัครคนประกวดวาดภาพการ์ตูน ซึ่งเป็นเวทีที่เขาจัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 นะคะ ถือว่าเป็นเวทีประกวดการ์ตูนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้ นั่นก็คือ พีทีที คอมมิค คอนเทสต์ ค่ะ ครั้งนี้เป็นปีที่ 4 แล้วภายใต้แนวคิด Energy Phenomenon นะคะ ปรากฏการณ์พลังงานสร้างชีวิตด้วยแนวคิดที่ว่าทุกชีวิตล้วนแต่ต้องพึ่งพาพลังงานจากธรรมชาติ ดังนั้นก็จะเป็นการจุดประกาย สร้างจิตสำนึกให้ทุกคนนั้นประหยัดพลังงาน แล้วก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ยั่งยืนนั่นเองค่ะ ลองไปฟังแนวคิดแล้วก็เนื้อหาสาระจากการแถลงข่าวในวันดังกล่าวนะคะ ว่าเทคนิคในการวาดภาพการ์ตูนเข้าประกวดเป็นอย่างไร กฎกติกาของเวทีวาดภาพการ์ตูนประกวดกันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ต้องทำอย่างไรไปฟังกันค่ะ
การตอบรับของคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ย
ครับ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากปีแรกเนี่ยประมาณ 400 กว่าผลงานปีที่แล้วก็เพิ่มมากขึ้นปีนี้ก็
ครับ จ้ะ
คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
จากเดิมทีเนี่ยเราให้สมัครกันเป็นกลุ่มนะครับ
ครับ
เราก็ให้สมัครเป็นเดี่ยวแล้ว
อืม
นะครับซึ่งปีนี้ก็มี2ระดับเหมือนเดิมนะครับก็มีทั้งระดับ
ครับ
นักเรียนนะครับก็คืออายุ
ครับ
13 ถึง 18 นะครับแล้วก็คือนักศึกษากับบุคคลทั่วไปคืออายุ 18 ขึ้นไปเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมได้
ครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาร่วมประกวดกันได้
ใช่ครับ
หลายคนกลัวพี่ช้างน้อยว่ายากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ยากครับถ้าถามพี่ๆนักวาดการ์ตูนเนี่ยการ์ตูนที่เรากำหนดโจทย์เนี่ยที่เป็นแก๊กเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่าย
อืม
เราสัมผัสไอ้การ์ตูนแก๊กเนี่ย
แต่เด็กจนโตเนาะพี่
เรา หนึ่งตั้งแต่เด็กจนโตสองคือ
อืมใช่ครับ
เราเปิดหนังสือพิมพ์ ก็มีการ์ตูนล้อการเมืองนะครับ
เจอแล้วอืม
ถ้าอ่าน A Day Bulletin
ครับ
ก็มี คอลัมน์
ใช่
นะฮะ Android Worker เป็นการ์ตูนสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่รอบตัวครับ
อืม ครับ อ่า ครับ
เราดูเว็บไซต์ Facebook มันก็มีพวกการ์ตูนแบบนี้ให้เราได้อ่านอยู่
บางทีก็ล้อเลียนนู่นนี่เข้ามานะพี่ครับ
นะ ครับ ใช่ใช่ครับเราก็สามารถที่จะเอาไอเดียตรงนั้นนะมาใช้ได้
เวทีนี้ต้องแบ่งเป็น2ยุคนะครับ คือ 2 ครั้งแรกนี่จะเป็น comic
ครับ
แล้วก็2ครั้งหลังเนี่ยเป็นการ์ตูนแก๊กครับผมว่าพัฒนาการเราเอาแค่การ์ตูนแก๊กก่อนก็ได้เพราะว่าเราทำต่อเนื่องเป็นปีที่2นะครับเพราะว่า
ครับ
พัฒนาการ คือแค่เราได้เห็นการ์ตูนแก๊กมากขึ้นในปีที่แล้วเนี่ย จากปกติที่เราเห็นการ์ตูนแก๊กตามสื่อที่เราเห็นปกตินะครับแต่ว่าผลงานน้องที่ส่งมาแล้วการ์ตูนแก๊กล้วนๆเนี่ยผมว่านี่คือพัฒนาการอย่างหนึ่งของการ์ตูนแก๊กแล้วล่ะ นะครับแต่ อะไรก็ตามเนี่ยผมว่าสิ่งที่ผมชอบในการประกวดของปตท.มากคือ เราจะได้เจอคนใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นนะครับปีแล้วมีน้องคนหนึ่งนะครับผมเล่าให้ฟังน่าจะเป็นผู้ชนะรุ่นเล็ก
ครับ
น้องผมจำชื่อไม่ได้แล้วโทษทีนะครับต้นกล้าน้องต้นกล้านะครับไม่รู้มาเปล่า
มาครับมา
มาใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น กรรมการคุยกันเหมือนกับว่า หรือนี่คือเทศกาโอซามุกับชาติมาเกิด
โหอย่างนั้นเลยพี่
<laughs> คือคนมันเป็น feeling นะครับคือไม่ได้หมายความว่าลายเส้นหรือว่าเรื่องที่เขาเขียนเหมือนเทศกาโอซามุซึ่งเป็นจริงๆเป็นถือเป็นบิดาวงการการ์ตูนมังงะของญี่ปุ่นนะครับแต่
ครับ
feeling บางอย่างวิธีถ่ายทอดและความซื่อครับความบริสุทธิ์ผมเรียกไม่รวบรวมนะครับอันนี้ครับตื่นเต้น
ความไร้เดียงสาอย่างนี้ครับ
ผมเห็นแล้วตื่นเต้นว่า และยิ่งเป็นน้องตัวเล็กๆเขียนออกมาอีกแล้วเนื้อหามันผู้ใหญ่มากเหมือนกันนะ
ครับ
ผมแบบ สนุกอะ
ครับ
ส่วนตัวคือผมสนุกนะครับอย่างตอนที่เป็นครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยก็จะมีคนที่ผมจะจำได้เราว่าเขาเคยเรียนศิลปะมานะครับแล้วก็จบไปทำงานอย่างอื่นแล้วไม่คิดจะเขียนการ์ตูนนั้นไปแต่พอมีโครงการนี้ขึ้นมาก็เลยลองเขียนส่งมาดูแล้วลายเส้นเนี่ยแบบมืออาชีพอายครับ อะไรอย่างเงี้ยครับที่ผมว่าเวทีของ PTT เนี่ยมักจะ ให้กำเนิดขึ้นมาทุกปีก็หวังว่าปีนี้จะได้เจออะไรแบบนั้นอีกนะครับ
ทุกคนที่เข้าประกวดครั้งนี้ครับ
ครับ
เราใช้ภาษาเดียวกันคือภาษาของการ์ตูนใช่ไหมครับ
ครับ
เราเล่าเรื่องเนี่ยไม่ว่าใครจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามเล่าด้วยภาษาของการ์ตูนแต่ว่าสิ่งที่ผมว่าเป็นเสน่ห์มากๆเนี่ยทั้งของการ์ตูนไทยและของแต่ละคนด้วยเนี่ยคือสำเนียงครับ
ครับ
เหมือนกับเวลาที่เราได้ยินถ้าเราเป็นคนญี่ปุ่นคนอินเดียอะไรก็ตามเวลาเราพูดภาษาอื่นมันจะมีสำเนียงของเราติดเข้าไปด้วยซึ่งผมว่าอันนี้เป็นเสน่ห์
ครับ
ในงานของแต่ละคนก็เหมือนกันครับทุกคนใช้ภาษาการ์ตูนเล่าเหมือนกันทุกครั้งทุกปีที่ผ่านมาสิ่งที่รอคอยที่สุดเนี่ยคือสำเนียงที่มันติดมาบางคนก็จะมีสำเนียงแบบ เรียกว่าเหมือนเป็นกลิ่นอายเฉพาะตัว
ครับ
แบบที่ทำให้เราติดใจงานของคนนี้ด้วย
ครับ
ไอ้สำเนียงแบบว่าเน่อๆนิดๆแบบนี้แหละ
อ่า
มันไม่จำเป็นต้องเท่ก็ได้นะ
ครับ
มันไม่จำเป็นถ้าเปรียบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันคงไม่จำเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษที่แบบเหมือนสำเนียงเหมือนอเมริกันเหมือนอังกฤษอย่างเงี้ย
อืมครับ
สำเนียงแบบติด ญี่ปุ่นนิดๆโนะโนะเน่ๆ
ครับ
ก็น่ารักดี หรือสำเนียงแบบคนไทยเนี่ยแหละ you and I want to go อย่างเงี้ย
อ่า
มันอาจจะฮาก็ได้
ครับ
เมื่อมันมาอยู่กับภาษาของการ์ตูนตรงนี้ครับที่เราคอย
ครับ
ไปฟังวัตถุประสงค์ของการจัดประกวด พีทีที คอมมิค คอนเทสต์ จากผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกันค่ะ
การจัดงาน PTT Comic Contest นะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 นะครับวัตถุประสงค์ของเราก็คือต้องการ ส่งเสริมให้เยาวชนนะครับซึ่งเป็นนักวาดการ์ตูนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือนะครับแข่งขันในเรื่องของการที่จะ ส่งผลงานเข้ามาประกวดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ์ตูนนะครับซึ่งปตท.ก็ทำต่อเนื่องมาหลายปีนะครับ ซึ่งเราก็พบว่าในแต่ละปีนั้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับได้สร้างความตื่นตัวให้กับ เยาวชนน้องๆเยาวชนแล้วก็นักวาดการ์ตูนทั้งหลายที่มีฝีมือในเมืองไทยนะครับซึ่งก็ถือว่า เป็นอีก โอกาสหนึ่งที่ปตท.จะ สนับสนุนนะครับ ส่งเสริมให้เยาวชนแล้วก็นักวาดการ์ตูนได้มีเวทีนะครับแสดงออกถึงผลงานที่สร้างสรรค์ต่างๆครับ
และนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พูดคุยประเด็นนี้หรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กลุ่มปตท.